สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับมาเธอร์เฟมลูฟี่และความสามารถของนิกะที่ว่ามาเธอร์เฟมเนี่ยจะเป็นต้นตอในการปลุกพลังที่มันเป็นความสามารถดวงอาทิตย์ของนิกะซึ่งเป็นความสามารถร่างเกียร์5ของลูฟี่หลังจากนี้ก็เป็นได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าลูฟี่ในปัจจุบันเนี่ยเขานั้นสามารถใช้ร่างเกียร์5นิกะได้ก็จริงแต่ว่าร่างเกียร์5นิกะมันก็จะมีแค่ความสามารถของยานเท่านั้นแต่ว่าความสามารถที่ได้ชื่อว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์มันก็ต้องมีความสามารถเกี่ยวกับความร้อนหรือว่าเปลวไฟของดวงอาทิตย์และพวกนี้ใช่ไหมฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าจากเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะเป็นการบอกใบ้นะว่านิกะในอดีตจอยบอยคนก่อนเนี่ยเคยใช้ความสามารถของมันเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนอาวุธโบราณหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้เวกพังเขานั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าเขาเนี่ยไม่รู้นะว่าหุ่นยักษ์โบราณใช้พลังงานอะไรในการเคลื่อนไหวมันใช่ไหมฮะ แต่ว่าล่าสุดเวกพังเขานั้นก็ได้สร้างมาเธอร์เฟมขึ้นมาซึ่งมาเธอร์เฟมเนี่ยมันคือเปลวไฟที่สร้างพลังงานได้ไร้ขีดจำกัดแต่ว่าห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมพวกเขานั้นขโมยเปลวไฟของมาเธอร์เฟมเพื่อนำไปใช้เป็นพลังงานของอาวุธโบราณใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าพลังงานแท้จริงของอาวุธโบราณเนี่ยกับพลังงานที่ใช้ในการขับเคลื่อนหุ่นยักษ์โบราณมันจะมาจากความสามารถเปลวไฟของนิกะที่จอยบอยคนก่อนนั้นเคยใช้ก่อนหน้านี้หรือไม่เพราะว่าการที่บอกนะว่ามาเธอร์เฟมมันมีพลังงานให้ใช้ได้อย่างไม่สิ้นสุดใช่ไหมฮะมันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่ามาเธอร์เฟมมันจะเป็นพลังงานเปลวไฟที่สร้างเลียนแบบมาจากความสามารถเปลวไฟของนิกะที่มันเหมือนกับว่าจะเป็นเปลวไฟนิกะเทียมเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนอาวุธโบราณในชั่วคราวหรือไม่เพราะว่าดูจากการที่ห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังต้องการมาเธอร์เฟมและก็ไม่กล้าทำลายมันใช่ไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่ามาเธอร์เฟมเนี่ยยังคงสำคัญต่อห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมเพราะว่าการใช้อาวุธโบราณแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจจะต้องเติมพลังงานทุกครั้งและพวกนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเธอร์เฟมมันคือของที่เลียนแบบมาจากความสามารถเปลวไฟของนิกะนั่นก็หมายความว่าความสามารถนิกะของจริงเนี่ยมันก็ต้องมีความสามารถเปลวไฟที่มันดีกว่าแล้วก็มีความสามารถที่มันมากกว่ามาเธอร์เฟมนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าในตอนนี้การที่เรื่องราวของมาเธอร์เฟมอาวุธโบราณและก็หุ่นยักษ์โบราณมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็กลับมาอีกครั้งเรื่องราวพวกนี้จะเป็นการปลุกเรื่องราวให้ลูฟี่เขานั้นมีความสามารถใหม่ที่มันตื่นขึ้นซึ่งนั่นคือความสามารถเปลวไฟและความร้อนที่มันเหนือกว่ามาเธอร์เฟมขึ้นไปอีกขั้นหรือเปล่าเพราะว่าการที่เนื้อเรื่องในตอนล่าสุดได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วนะว่าอาวุธโบราณมันต้องใช้พลังงานที่มันเยอะมากในการขับเคลื่อนใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดไม่มีมาเธอร์เฟมเนี่ยพวกลูฟี่เนี่ยก็จะไม่สามารถใช้งานอาวุธโบราณได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่าลืมนะว่ามาเธอร์เฟมมันคือสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นในยุคปัจจุบันซึ่งนั่นก็หมายความว่าในสมัยอดีตเนี่ยมันมีพลังงานที่ใช้กับอาวุธโบราณมาก่อน เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีมาเธอร์เฟมเนี่ยแต่ว่าลูฟี่ที่มีความสามารถของนิกะเขานั้นก็น่าจะมีความสามารถและก็พลังในการขับเคลื่อนอาวุธโบราณอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำนะว่าความสามารถนิกะมันจะต้องมีความสามารถของเปลวไฟหรือว่าความร้อนที่ใช้เป็นพลังงานในกับอาวุธโบราณอยู่แล้ว และการที่ AK นั้นมีมาเธอร์เฟมบวกกับลูฟี่ที่อยู่ที่นั่นในตอนนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับนิกะและก็มาเธอร์เฟมมันจะเป็นจุดการปูเรื่องราวให้ลูฟี่เนี่ยปลุกพลังในตอนที่ต่อสู้กับฮาบูเท่าก่อนที่พวกลูฟี่น่าจะหนีออกมาจากเอเคหรือไม่ เพราะว่าการที่ในตอนนี้ฮาบูเท่าพวกเขานั้นอยู่ต่อหน้ามาเธอร์เฟมและเขาเนี่ยก็รับรู้แล้วนะว่าตอนนี้หุ่นยักษ์โบราณมันตื่นขึ้นมาแล้วคอยปกป้องแมลงสื่อสารเอาไว้เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าหลังจากนี้ฮาบูเท่าเนี่ยพวกเขาก็ต้องจัดการหุ่นยักษ์โบราณและไหนจะยังมีพวกลูฟี่ที่กำลังจะหนีไปใช่ไหมฮะมันก็เลยไม่แน่นะว่าฮาบูเท่าเนี่ยพวกเขาอาจจะใช้มาเธอร์เฟมในการจัดการหุ่นยักษ์โบราณและก็พวกลูฟี่หรือไม่ เพราะว่ายังไงซะในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็เจอที่อยู่ของมาเธอร์เฟมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกเขานั้นจะปกป้องมาเธอร์เฟมและใช้งานมันด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันง่ายดายมากเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจถ้าเกิดลูฟี่เขานั้นเจอกับมาเธอร์เฟมที่น่าจะเป็นของเลียนแบบพลังนิกามันจะทำให้ลูฟี่นั้นมีความสามารถที่มันตื่นขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาลูฟี่ไม่ว่าจะเป็นท่า Red Hawk และก็ Red Lock ที่ใช้ในการต่อยศัตรูและก็จัดการศัตรูมาหลายคนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูฟี่นั้นได้เห็นมาเธอร์เฟมเนี่ยหรือว่าโดนเปลวไฟของมาเธอร์เฟมนั้นโจมตีขึ้นมาในตอนนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ลูฟี่ปลุกความสามารถเปลวไฟของนิกาให้มันตื่นขึ้นมาในตอนที่เขานั้นกำลังต่อสู้อยู่ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวของมาเธอร์เฟมในตอนล่าสุดมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะว่าการที่พลังงานนี้เนี่ยมันสามารถขับเคลื่อนอาวุธโบราณได้นั่นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ลูฟี่จะปลุกพลังและก็ได้รับพลังที่ได้จากนิกาซึ่งมันคือพลังเปลวไฟและก็ความร้อนที่มันเหนือกว่ามาเธอร์เฟมเพื่อใช้ในการขับเคลื่อนหุ่นยักษ์โบราณและก็อาวุธโบราณก็เป็นได้ และนั่นก็จะทำให้ความสามารถในร่างเกียร์5ของลูฟี่เนี่ยมันมีความสามารถและก็พลังที่มันมากขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังมีรูปหน้าปกที่ลูฟี่เขานั้นเป็นตัวต่อสู้เหมือนกับสตรีทไฟเตอร์และเขาเนี่ยก็ดันมีหมัดทั้งสองข้างที่เป็นหมัดไฟ มันก็เลยน่าสนใจนะรูปนั้นมันจะเป็นการบอกใบ้เกี่ยวกับพลังไฟนิกาที่มันคือความสามารถที่แท้จริงที่ลูฟี่นั้นจะปลุกมันขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันตื่นขึ้นหรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอดูแล้วก็รอรับชมกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ